งั้นตอนนี้พวกเธอคุยเรื่องลำดับกันสักหน่อยนะ
สวัสดีครับ ขออธิบายตาราง
นายอยู่ไหน
ก่อนหน้านี้เป็นเต้น ที่จริงลำดับง่ายมาก
จะมีทีมงานคอยนำวางใจได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่คะ ข้อความ
อยู่หอประชุมเล็ก
นี่เขาดูมือถืออยู่ ดาราก็เล่นมือถือเหรอ
เขาโพสต์ moment ดูไลฟ์ด้วย
ยังกับเคยเห็นมันแล้วอย่างนั้นน่ะ
กัวไฟหมิงรีบมาช่วยหน่อย
อ๋อได้
นายอยู่ตรงไหนของหอประชุมเล็กเหรอ
เธอมาแล้วเหรอ ให้ไปรับไหม
เออไม่ต้องหรอกยังไม่ถึงนะ
ยายขี้โม้ ได้ รอที่จุดลงทะเบียนหน้าประตูนะ
ค่ะ
เหนื่อยหน่อยนะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่เฉิน พี่ทำอะไรอะ
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。